นี่ค่ะ วันนี้หนูมาอีกสวนหนึ่งนะคะสวนพ่อเข็มนะคะ บ้านหนองเรือ ตอนนี้แตงโมก็คือ เป็นลายแดงนะคะ ขูดลงเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็ มาทำการบำรุงนะคะ แตงโมให้คุณพ่อนะคะ นี่ก่อนจะใช้นะคะ แตงโมพ่อเป็นอย่างนี้นะคะ ยอดกุดนะคะ ไม่ถอดยอดลายแดงเพี้ยลงแถมยังลมมาอีกนะคะ ตอนนี้พ่อกับแม่เขาบอกว่าถอดใจแล้วนะคะ ว่าจะปล่อยทิ้งนะคะ ในตรงนี้ วันนี้เราก็เลยมาทำการเปิดใจนะคะบำรุงรักษาให้คุณพ่อนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์เราจะมาติดตามผลนะคะ ในตรงนี้ ท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามหนูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ เรามาลุ้นมาดูกันนะคะว่า เอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้สารของเราไปแล้วนะคะ มันจะ โอ้ มันจะเป็นยังไงนะคะ อีกเจ็ดวันเราจะมาดูกันนะคะ ในตรงนี้ เนี่ยค่ะ แต่ละต้นกูดหมดเลยนะคะ ไม่สวยเลยนะคะ ตรงนี้ วันนี้คุณแม่เขาก็สนใจนะคะ ที่จะให้หนูทำการรักษานะคะ ใช้สารของเรานะคะ ก็นี่คือสองแปลงนะคะ ของคุณแม่เป็นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต้นมันกูดนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ เอ๊ะ สารที่หนูใช้อยู่นะคะบำรุงรักษาแต่ละพืชอันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกันนะคะ เป็นโพแทสเซียมฟอร์เมตแล้วก็โพแทสเซียมของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาลุ้นว่า เอ๊ะ แปลงของพ่อเข็มบ้านหนองเรือ กับแปลงของ พี่ปุพี่หลังนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะมาติดตามให้นะคะว่า ใช้ไปแล้วมันสวยงามขึ้นมาไหมมันดีกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ นี่คือเริ่มแรกนะคะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ ช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า
ลงยาอีกตัวนึง
เนี่ยค่ะ เจ้าของสวน
แม่น เขาบ่ได้ใส่ดูได้ค่ะกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าให้แตงโมนะคะ ของคุณพ่อนะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ
ยาลง เอาอันนี้ลง เอาใส่ยาใส่หลักฟ้าไว้ แม่น
นี่ค่ะ
ยากินของมันคือจังมันก็ว่าเดี๋ยวน้ำใส่ แม่น นี่มันคือใจ
ค่ะดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าแตงโมสวนพ่อเข็มนะคะ ที่มันกูดๆนะคะ หยิกๆงอๆนะคะ เป็นเพลี้ยไฟลายแดงอยู่จะฟื้นไหมนะคะ แล้วแปลงแปลงนี้จะสวยงามหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นมาติดตามชมกันนะคะ เจอกันใหม่ อี พี สองนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด นะคะ
รับรองว่าบ่มีเหี่ยวของเขาก็ยาใส่ยา